อือ
จะสามารถวางเขาเรียกอะไรนะ
วันนี้จะมีงานใหญ่นะคะ เป็นงานวันเกิดสิงโต เป็นงานโกนจุกสิงโตหรือเปล่า พี่กำภู รู้ไหมวันเกิดหลานเนี่ย
เฮ้ย เอาวันนี้เหรอเฮ้ยเขานัดวันพรุ่งนี้วันเกิดมันอะ
จริง เลี้ยงให้ก่อนเลย
โอ้โหเลี้ยงเดียวๆเลยเหรอ
เลี้ยงให้ก่อนเลย
เอา
โกนจุกสิงโต
เอาเอาเอาโอ้วันนี้เขาไปโกนจุกมาแล้ว
ฮะ
อ๋อวันนี้ไม่โกนจุกสิงโตมาแล้ว
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ด
ฮะ
วันนี้เป็นวันความสุข
ไปตัดผมใหม่มาแล้ว
วันนี้เป็นวันอะไร
ความสุข
ความสุขอะไรความสุขใคร
ใช้ ใช้เงินอา
ฮะ
ความสุข
เออพี่นุบอกว่าไงวันแม่อะไรนะ วันแม่เป็นทุกข์แม่เจ็บ
วันแม่ วันแม่เจ็บ
วันวันแม่เป็นทุกข์วันที่เราเกิดอะคือวันที่
โอ้ย
แม่น่ะเป็นทุกข์ที่สุด
ถ้าเราพิมพ์ไปอย่างนั้น ลงเฟซมันก็ไม่ไม่คือที่มันเดิมมัน
เอา
<laughs>
คือ
จะไปลงทำไมล่ะลงไว้ที่ใจตัวเองนี่
อืม แล้วนี่ทำอะไรเนี่ย
อันนี้ก็จะ เป็นรถแห่แล้ว
ทำอะไรอ่ะ
เพราะว่าประธานประธานไม่ค่อยนั่ง
มีแต่น้ำเบียร์
ก็เลยจะทำเป็นรถแห่
โดย
ก็เอาลำโพงขึ้น นะครับแล้วก็ เราเปิดงานทำ
อ่าผมขอได้ไหม
เปิดห้องน้ำเราก็เป็นรถแห่เลยเออ
อีกสองปีอ่ะ อ่ะรถคันเนี้ยอีกสองปี ผมจะเอาไป
เอาไปไหนอีก
เอาไปแห่
แกะแกะแกะเบาะออกแล้วก็จะทำรถสองคัน
อืม เออ
เอาไปแข่ง
เอาไปเป็นรถแข่ง
จะเอาไปแข่งมันจะไปแข่งอะไรใครก็ทัน
ใส่มอไซค์ ใส่มอไซค์
โอ้
เขามีความฝัน อันนี้ถอดเบาะเหรอ
เพราะว่าบ่อนี้เอาไว้ไม่มีคนไปนั่งเลย
อืม มันเตี้ยขนาดเนี้ยใครจะนั่งอะคะ
ใช่มันไม่
แล้วถึงเวลาไปต่อทะเบียนเขาไม่ตรวจเหรอคะพี่
ก็ต่อทะเบียนค่อยเอาขึ้น
เอาลงสิ
ฮะ
ต่อทะเบียนก็ช่างก็เอาขึ้นไงเอาขึ้นเอาลงไง
คือจะต่อพรุ่งนี้อะค่ะ
เอา
<laughs>
ขุดขุดถมถมไง
วันนี้เอาออกแล้วพรุ่งนี้เอาใส่ใหม่เพราะต่อทะเบียนพรุ่งนี้
ช่างมองหน้าเลยช่างมองหน้าเลย
อ้าวเราพร้อมแล้วนะคะสำหรับงานโกนจุกสิงโต
รถไถ
อุ้ย <laughs> มีร้องเพลงด้วย
เดี๋ยวคอนเสิร์ตนี่แหละผมเตรียมเพลงไว้แล้ว
เอานี่ไงลุงจะทำรถแห่ให้พอดีเลยวันนี้ ไอ้นี่ไงหม้อนี้ไงไม่ใช่เหรอ
ไปซื้อมาเมื่อกี้
เอาเหรอซื้อใหม่ละ
วันนี้แม่ครัวของเราทำหม้อสุกี้นะคะ
เวรกรรม
เราก็ถอยหม้อใหม่มาเลยนะคะ
นี่คือ
ไปยังไง
ยายจินทำความมันความสุขโต
ไปยังไง
เลยคะ
เพื่อความสุขของกะทิ
นี่อันนี้สิ่งที่ชอบ
เหลือเหลือเศษเวลาไปเอาทรายมา
อ้าวรีวิวซิมีอะไรบ้างวันนี้อ่ะ
ไปกินจัดให้แล้ว
มีเห็ดขม
เห็ดขมที่ไหนล่ะ
แม่น
ใส่อีก
เขาเรียกเห็ดอะไรนะพี่
อันนี้เห็ด เห็ดนางฟ้าลูก
ไม่ใช่ไม่
เห็ดใคร
เห็ดอ่ะเห็ดเข็มเห็ด
เออเห็ดเข็มทองพี่นุ
อ๋อไม่
เชิญครับ
พี่นุชเชิญนั่งค่ะ
อันนี้ผมรู้เห็ดเข็ม
พี่นุชกินนมเนี่ยสั่งนมมาให้แล้ว
อันนี้เห็ด
จริงเรื่องจริง
แน่สั่งนมไหมพี่นุ
เนี่ย
อันนี้
นะเนี่ย
เห็ดเข็มบ้านเฮานะครับ
สั่งนมใส่น้ำ ไม่ใช่ อันนั้นเห็ดเข็มอ่ะพี่นุชนั่งเลยค่ะ
เนี่ย
แล้วก็เนื้อวากิว
ดูสิ วันเกิด วันเกิดสิงโตขนาดไหน
ถอยถอยโต๊ะใหม่
อาต้องไปซื้อโต๊ะเก้าอี้ชุดใหม่มา
ไม่ อันนี้แค่วันความสุขไม่ใช่วันเกิด
เอานะรวมๆไปมันก็สุขทุกวัน
เนื้อเนื้อ
ครับพี่นก
เนื้อวากิวนะครับ
โอ้โห
อันนี้เนื้อหมู
เอาเลยสองเซตใหญ่ๆเลย
อ่า แล้วก็ผัก
ผักกาดหอม
เอิ้นเอิ้นพ่อใหญ่แหวงมาประธาน
อ้าวประธานก่อน
นี่แหละนมอาซื้อมา
ฮะ
นี่แหละนม อ่ะซื้อมาทำอะไร
ใช่ซื้อนมมาให้
อ๋อซื้อมาใส่เนี่ย
กินกาแฟแล้วมันขมก็เลยซื้อนมมาให้สิงโต โอเคไหม แต่ก่อนอื่นไปเปิดไฟข้างบนบ้านให้หน่อยไป
โอ้
เออไปเปิด
เดินขึ้นไป
นี่นี่ไปเนี่ย
ไฟนะลูก
อาดูความสูงผมเลย
สองสองดวงเลย
เกือบปีหน้านี่แหละฮอดนี่เลย
เออ ตัวใหญ่ไป กินนมเร่งเข้า
หนักไหมลุงพร
อ่ะ เรียกใครอยู่ท้ายสวนลุงอีท
ลุงอีท ลุงอีทวอหนึ่งเรียกวอสอง
น้ำซุปร้านนี้เขาปรุงเองนะคะ โอ้โห เมื่อใดเต็มเนาะบันนี้ตักที่ละทัพพี <laughs> แบบหนึ่งใจเย็นๆ
เดี๋ยวค่ะ แป๊บหนึ่ง เอาน้ำใส่ก่อน
เออ หอมมากเลยอะ ใส่อะไรบ้างอะป้า
ใส่รสดีใส่
หกแน่นอน
รากผักชี
หกแน่นอน
ใส่แครอท
ค่ะ อ๋อ ใส่แครอทใส่รากผักชี
ใส่แครอทใส่รสดีจ้า
อืม
แล้วก็รากผักชี
เก่งอะเนี่ยเอาก่อน
อ่
เอาก่อน เอาก่อน เ
อ๋
า
ออ
อทำน้ำซุป
เออทำน้ำซุปเองเราก็กะจะไปซื้อผงมาให้
เพราะไม่ยังทั้งนั้น
นี่อย่างวะ
เป็นจังได้ มันเป็นจังไหนเนาะกิจการสมรถยนต์
สายไฟยังบ่เสียบ
พี่กำภู
นะ
จัดได้แบบยังกับบุฟเฟ่เลยนะเนี่ย
เอาก็บุฟเฟ่ต์ละวะ
เราเปิดบุฟเฟ่กันดีไหมป้า
ได้
ฮะ บุฟเฟ่หมูกระทะไหม
โอ้โห
หมูจุ่ม
โอ้โหอย่าหาทำนะครับ
โอ้ยอยากหาทำทำไมอะคะ
มันเหนื่อยครับ
ฮะ
แค่ทำกินยังเหนื่อยเลยนะฮะ
เหรอ
อ่าจะพูดว่าอย่างนี้นะคะ
โอ้ ทำดีมากเลยอะ
อ่า ตัก เอาทุกสิ่งทุกอย่างลงในนี้เสร็จพอสุกแล้วตักใส่ถ้วยใครของใครของมันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็น้ำจิ้มจ้า อ่า ถ้าใครต้องการเผ็ดให้เติมพริกค่ะ
โอ
อ้
แต่ถ้าใครอยากได้กระเทียม
ืม
ว่าทำแบบมืออาชีพเลยเนี่ย
อย่างนี้เลยนะคะตักค่ะ
ก็ถึงบอกว่าเปิดบุฟเฟ่ได้เลยเนี่ย
แต่ถ้าใครอยากได้เปรี้ยวบีบมะนาวนะคะ
นี
เปิดร้านเลยไหม
่
อ่า
เปิดร้านได้เลยนะเนี่ย
เปิด
ป้า
คุณนายโสภา
ร้านจะมีแต่หลานกินละมั้ง
เปิดร้านเลยไหม เจ๊งบอกเลยเจ๊ง
อ่ะ
วันเดียวเจ๊ง
หาเรื่องอีกแล้ว
เอาละเอาละ
อะไรอีกอ่ะ
นะครับ
ลงกันลงกัน ยกลำโพง
เนี่ย
เพราะว่ามันจะมีรถแห่
จริงเหรอ
สี่ดิสี่ดิ
อ้าว
เอาเอาข้างหน้า
หนึ่ง
โอ้
สองสอง
เหนื่อยไหมพี่กำภูเหนื่อยไหม
โอ้ยนี่โอ้ยเบามากเลย
หนัก หนักมากเลย อ่าหนักมากเลย
เสียเอคนเดียวก็ขึ้นแล้ว
พอดีเว้ย
พอดีเป๊ะไหม
เป๊ะ
ปิดประตูได้ไหม
ได้
โอ้จริงป่ะ
เอาลอง
เอาอ่าเปิดสอยจนล้น
ถามจริง ทำอะไรเนี่ยถามจริง
อ่าเปิดเร็วๆตอนนี้เลย
เดี๋ยว เบาๆเลย
ได
โอ้โห
ไม่เอาพี่นุ
้ โว้
พี่นุมาเยอะกระจกรุด
เอา
ไม่แล้ว
อันนี้
ตกลงทำอะไรอะถามจริง
ก็จะเป็นรถแห่จริงๆก็เปิดประตูเลยปั๊บ
รถแห่ครับ เชิญบนเชิญบน
ปั๊บ
ได้ขี่รถเก๋งฟังเพลงลูกกรุง
นี่แหละครับ เป๊ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยดูเนาะว่ามันจะคืออะไร
เฮ้ยเดี๋ยวเปิดวันนี้เลย
จริงเหรอ
อ่ะ
เลยพี่โจ้
เร็วๆเพลงใหม่
ที่จริงมันต้องเข้า
เพลงใหม่
มันต้องมันมันต้องไปตรงนี้มั้ง
เออ ฮะ
แล้วเปิดกระจก
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้มันจะออกทางนี้ได้ดีที่สุด
เหรอ
เราหันตูดเพราะว่าเวลาเวลาแห่เนี่ยรถจะวิ่งนำหน้า
พี่โจต้อง
พวกเราอยู่ข้างหลังจะได้ยินเสียง
อ่ะ
ได้ขนลงมั้งเนี่ย
เพลงใหม่
ใช่
ถอยเด้อรถถอยเด้อรถถอยเด้อ
รถถอยรถถอย
รถถอยรถถอย
อันนี้ขนาดยังไม่ใช่ลำโพงนะ
เออคืออะไร
เครื่องเสียงรถ
เนี่ย
อ้าวมาพี่มา
รถคันนี้มีเครื่องเสียงด้วยเหรอ
จะลองต่อคืนนี้ไหม
เฮ้ยมีสิฮะ
จะลองต่อคืนนี้ไหม
เหลือลองเลย
เอ๊ะถอยรถถอยรถถอย
ไปป่ะ
มอเตอร์ไซค์ออกหกเก้าหกสามตัวตรง
เอาเดินไปข้างหน้า
อันนี้ออกเก้าหกสองตัว
เออแล้ว
ออกสองคันเลยของเขาอ่ะ
ป้า
อ่าฮะ
อ๋อ
เออแต่งวดแล้วนู้นออกอะไรนะมอเตอร์ไซค์ดำเจ็ดเจ็ด
อืม
ป้ากับเซ็งไก่เล่นมั้ง
เออ
เซ็งเป็ด
จริงเลย
เฮ้ย
อ้าวไม่ดูกันเลยถอยรถ
ให้ตาบอลขับรถเนาะ
พอแล้วพอแล้ว
ถอยหลังเหมือนคนเต้
นี่เห็นไหมนะเปิดเครื่องเสียงใน
โอ้โหขนาดเครื่องเสียงข้างใน
เอาลองดูซิ
ยังครับยังไม่ได้ต่อครับ
เดือดแล้วค่ะเพราะว่าน้ำต้มเราเพิ่งจะปิดเตาออกมา
เปิดเปิดครับ
นี่แหละอร่อย
ลอลลี่นี่ต้อง เขาเป็นน้ำแข็งอ่ะ
มันจะไม่เดือดแต่ว่ามันก็ร้อนอยู่
เออร้อนมากร้อนมากเนี่ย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 
ว้าวสุกี้สุกี้สุกแล้วก็ตักใส่ถ้วยให้หนูถ้วยหนึ่ง
เนี่ย คือสุกเลยอ่ะสุกเลยเนี่ยถ้าสุกกว่านี้หมูจะแข็ง อันนี้ปลาลอลลี่นะคะ
ปลาลอลลี่
พอเขาโดนน้ำร้อนแล้วเขาก็ย้วยแล้ว
อืม
ลอลลี่อ่ะ
โอ้ยเนื้อจะแข็งหมดแล้วป้า
ใช่ใช่อีลอลลี่เนี่ย
ตักตักออกมาไว้เลยดีกว่า
เนี่ย
ถ้ามีใจ ตอนนี้พี่ลินต้องไปต่อสายข้างหลังโอ้ ไปเลยไม่ต้องรอ
ได้แล้วได้แล้วใครจะเอาก่อนได้เลยเพราะว่าเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะใส่อีกรอบหลังแล้ว
ปลาดอลลี่
เอ้วันนั้นมัน รัชนีซื้อปลั๊กพ่วงมาตั้งหลายอันนะ อยู่ตรงนี้มีไหม
Happy birthday
นี่ไงสีขาว
ไม่ใช่
Happy birthday Happy
ซื้อพ่วงไอ้ไว้
แข่ง
คอมพิวเตอร์อะไร
เขินไหม
เพราะว่าไอ้ปลั๊กนี่มัน
เป็นยังไงอะล่ะ
มีรูน้อยอ่ะเนาะ
เอาน้ำจิ้มมันหวาน
เนี่ยใช้แค่สอง
ฮะ
น้ำจิ้มมันหวานเอาบีบมะนาวลูกบีบมะนาว
น้ำจิ้มมะเขือเทศนี่
มันหวานเหรอ
มันเป็นน้ำจิ้มมะเขือเทศป่ะ
สายเมนเอาไว้เสียบ
จริงเหรอ
ลำโพงใช่ไหม
จิ้มหวานไม่เปรี้ยวใช่ไหมก็เติมมะมะนาว
อาซิมมึง
เสียบมิกเนาะ
ตัวมิกต้องใช้
เติมมะนาวเติม น้ำปลาเอา
เดี๋ยวดู
ป้าซิมมึง
มันไม่ใช่มันไม่ใช่น้ำจิ้มมะเขือเทศเป็นน้ำจิ้มสไตล์ของ สุกี้
อืมอย่างนี้แหละ
เหรอ
ถ้าเราอยากได้ได้ได้เปรี้ยว
อ่าเติมเปรี้ยวเติมกระเทียมพริกเข้าไป
มะนาวพริก กระเทียม อืม แต่ถ้าอยากได้เค็มกว่านี้หน่อยก็ไปเอาน้ำปลาเทใส่ถ้วยมา
เป็นไงเรียบร้อย ทดสอบเสียงเรียบร้อย
รถแท้รถแท้ไว้จะไว้จะเอาไอ้ตู่ไส้มันไส้ไม่ด่าเดี๋ยวครูจอยเห็นแล้วเดี๋ยวขอซื้อต่อเลยครับ
อือหือ
เออขอซื้อต่อเลยนะ
ครูจอยเหรอ
ครับ
โอ้ต้องขายแพงๆเลยนะ กว่าจะคิดได้เนี่ย
ลูกเคยผมครับ
อุ้ย มาแล้วประธาน
ฮะ
มาหิวบ่คือไปหมกอยู่ผู้เดียว
เอาฟังเพลง มาเก็บ
คนนี้เธอคนนี้ฟัง
เอายังไง
เดี๋ยวถือให้เดี๋ยวถือให้
ใครจะเอาเด้อจะได้ใส่น้ำนะเดี๋ยวใส่ผัก
หกหมื่นห้าแล้วครับ
เป็นยังไง
เอาตักมาตักมาไหม
เอามันเหมิดดิ เอาแสบกลับไม่เอาอีกถ้วยบานนี้โอ้ยนะโอ้เดือดพุ่งเลย
ยืนเท้า โอ้มันแซ่บไหม
ยืนรอ
แสบคักเด้
ถ้าว่าได้ปลาต้อนเดียวนะมึงหัน
เอาเอาปลาให้ตายเยอะหน่อย
เออ กลับมาทำไม
เอามันแซ่บจะมาเอาอันนี้
เอาอีหยัง
เอานี่แล้วเนี่ยจิ้มจุ่มหรือยังก็
โอ้ยอันนี้เขาเลี้ยงพนักงาน
นี่พอมันยังงานเด้อแหละนี่พอมันยังงานเด้อแหละนี่พอมันยังงานเด้อแหละ
แซ่บคักติตา โอ้ถือถ้วยมาเอาอีกถ้วยสองมานี่เอาเต็มเต็มเลย
โอ้ยฮะ
ให้
แซ่บสิพ่อใหญ่
บ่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 หลายปาน
โย
เอาปลา
นั้น
งานก็ไม่ทำ
เอาปลา
พอพอพอ
เน้นเน้นปลา
เอาข่อยให้ปลาไปสามชิ้นบ่ได้
พอพอพอแล้วลูก
งานไม่ทำ
เอาเนื้อให้เด้
ปลามันย่อย
พอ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 
เอาหมูบ่เอาหมูบ่
ง่าย
หมูเก่าหน่อยหนึ่งสองสองไข่สองไข่
เอาปลาเอาผัก
บ่ข่อยใส่ข่อยใส่เนื้อไปให้หลายอยู่
เออเออ เออ สองใครผู้ใด
ในแก้วผมอยู่ไหน
เนี่ยเอาเอาอันนี้สองไข่นี่
นี่ครับ
ไอ้
ลูกชิ้นนะ
ลูกชิ้นสองไข่
โอ้ยสองไข่สองไข่พี่โจ้
<laughs> โอ้ยคือเออ
อย่าลืมจ้างรถแห่เด้อ
อ่า
เช็ดยางดีเลยเด้อ
น้ำน้ำน้ำปรุงใส่แล้วมันนะ
เอาเอาปลา
เอา
น้ำ
เอาผัก
อย่าอย่าหยิบครับเดี๋ยวเดี๋ยวเขาใส่
ปลาใส่ไปสามชิ้นแล้วจ้ะ
น้ำบ่ใส่หลายน้ำบ่ใส่หลาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาใส่ให้ครับอย่าหยิบครับ
โอ้หยิบหน่อยเนี่ยโอ้ย
นี่อย่าหยิบมือสกปรกเลย
โอ้ย
โอ้ย
พอแล้วพอแล้วนั่งเยอะใช่หลายหลาย
เอาใส่
อ๋อ
ใช่ใช่
ลืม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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าไปใส่ไอ้นี่เยอะ
เจ้าเจ้าจะหลายด้วยเจ้าหลายมันมันเผ็ดกว่านั้น
อ๋อเผ็ด
อ๋อเราเผ็ด
เดี๋ยวนี้กินเผ็ดบ่ได้แล้ว
เราเผ็ด
พอพอพอ
มันห่อนเนาะ
เอาเอาบอจะหยิบใส่ให้เอาเอาไปไปเลยไปไปจะถือให้ไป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 
ไปส่งบัตร
ขยันเบิดแท้
มาเลย ตักหน่อยดิตา
เอาถ้วยปะ
ชิ้นเดียวพอ
แต่อร่อยนะน้ำซุปเขาโอเคนะเนี่ยแซ่บแซ่บเปิดร้านเปิดร้าน
อืม
พี่ต้องซดน้ำด้วยพี่ต้องใส่น้ำจิ้มแจ่วด้วยมันถึงจะคือ
แซ่บ
แซ่บ
อ๋อสลานไงสลานยังไม่ได้สลาน เอาให้ปลา
ลุงแนะนำให้กินน้ำจิ้มแจ่วน้ำจิ้มแจ่วแซ่บ
เอาเอาเอาหมูเรื่องอะไร
เอาเอาน้ำจิ้มเอาน้ำจิ้มแจ่วหน่อย เอาน้ำจิ้มแจ่วให้ลุงก่อน
สายลมพัดมาวีวีคนเพชรบุรีมีแต่ความจริงใจ รำวงและไม่เคยแพ้ใคร ลีลาสนุกถึงใจสาวสวยแก้มใสรอยโค้งรำวงสาวสวยแก้มใสรอยโค้งรำวง เสียงกลองรัวมาทีที KamphuRatchanee ออกมาร้องรำวง พี่น้องทั้งหญิงชายเชิญมา ออกลวดลายรำฟ้อนโยกย้ายไปกับเสียงดนตรีรำฟ้อนโยกย้ายไปกับเสียงดนตรี
เอาวุ้นเส้น
ต้นตาลยืนอยู่กลางนาเด็ดเดี่ยวไทย
ลูกชิงนะคะจะเอาไปกินกับน้ำพริก แล้วก็ผัดวุ้นเส้น
ซื่อสัตย์อดทนเหมือนกับคนเพชรบุรี ทะเลไม่เคยแห้งสักวัน
เขื่อนแก่งกระจานก็ยังมั่นคง
น้ำตาลหวานไม่เคยลดลง
ใจน้องยังคงรักไม่เสื่อมคลาย
ใจพี่ยังคงรักไม่เสื่อมคลาย
เชื่อใจสาวเพชรบุรีเธอนะคนดีน้องพูดจากใจ จะดูแลจนถึงวันตายสาบานก็ได้ว่าจะไม่ทิ้งเธอ
สาบานก็ได้ว่าจะไม่ทิ้งเธอ สายลมพัดมาวีวีคนเพชรบุรีมีแต่ความจริงใจ รำวงและไม่เคยแพ้ใคร ลีลาสนุกถึงใจสาวสวยแก้มใสรอยโค้งรำวงสาวสวยแก้มใสรอยโค้งรำวง เสียงกลองรัวมาทีที KamphuRatchanee ออกมาร้
เป็นยังไงเนาะ
ร้องเห็นอย่าง
โฟร์แมน งานเป็นไงงานคืบหน้าบ่
เป็นไหนพ่อใหญ่แหวง
ฮะ
เป็นยังไง
คืบหน้าอยู่มึง
มีความคืบหน้าแม่นบ่
อืม
เพราะว่าช่างอยู่สามคนเลย
ช่างล้านจะไปแล้วเด้
ฮะ
ช่างล้านจะไปแล้ว แล้วตลาดนี่ก็ต้องเสียแล้ว
เดี๋ยวเรามีผู้ช่วย
ช่างสำราญไม่อยู่ก็ช่างสิงโตนี่แหละ ปากห้อยๆอย่างนี้แหละทำงานดี
สิงโตมัน
อย่าไปเล่นซ้ายลูกอย่าไปเล่นซ้าย
นะ
โอ้ยอย่าไปเล่นพลพลพีกนั่น
หัดให้มันขับรถหน่อยเนี่ย
เขาขับเป็นแล้วตา
ฮะ
ขับเป็นแล้วสิงโต
ขับมอเตอร์ไซค์อะเนี่ย
ไม่รถยนต์ก็เป็นเขาขับเกียร์ธรรมดาใช่
จริงเหรอ จริงเหรอ
เขาเคยหัดแล้ว
เคยขับแล้วแต่บอกขับเด้ออยู่เนี่ย
ยังดี
นี่ไงอ่ะทำงานทำงาน โอ้ยโทรศัพท์สิหล่นบัดนี้ละเด้อ
ทำไมกระเป๋าไม่เอามาใส่โทรศัพท์ ซื้อมาเมื่อวานนี้ก็ซื้อกระเป๋ามาใบหนึ่ง
ฮะ
ซื้อกระเป๋ามาใบหนึ่ง
ได้กระเป๋าใหม่ด้วยอ๋อลูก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 
ตัดผมก็ได้กระเป๋ามาอีกหนึ่งใบ
พี่โต กระเด็นใส่ตาเห็นไหมน่ะ
ฆาตกรรมฆาตกรรม
<laughs>
โตจะฆาตกรรมแล้ว
ปิดไป กะทิได้พาดครึ่งไหม
เจ็บเลย
สู้ๆลูก เลือดบ่ออก
<laughs>
ดูอยู่นี่แหละ เนี่ย
กัมพูไหนดูซิช่วยอะไรคะ
ก็ช่วยยืนมองอยู่เนี่ย ช่วยยืนดู
เท้าใส่เอวท่าเดียวก็ตะแบะตะแหวงเลย
เออ โอ้มันติดมากว่ะ
ช่วยยืนดูแล้วก็ช่วยตี
เออ
ช่วยติ
ฮะ
อันนั้นปู่ไม่ใช่อาแล้ว
เออนะ
เดี๋ยวดูดูท่าเขานะอ่าอันนี้ลูกชาย
เอามันมันยืน
อันนี้คุณพ่อ
ยืนแบบนี้มันยังคอยหลังบ่ค่อม
เหรอ
เออ
ไม่ใช่ขี้เกียจนะ
บ่มันสิเจียมันมันเฒ่ามาแล้วมันก็ดุนยืนแบบนี้
อ๋อ เออ
ถ้าพ่อผู้เฒ่า พอเห็นผู้เฒ่าทำแถวแถวบ้านใดก็ เห็นมันยืนไปยังสี่ฉันไปยืนเบิ่งคนน่ะ
อืม
แล้วก็เวลาย่างก็ย่างไปแบบนี้
อืม
ย่างมือขัดไปจังซี่
อืม หลังมันค่อมตี
อืม
โอ้บ่อยากเฒ่าเลยเนาะตา
เอามัน มาเอาเอาออกมาจังซี่มันย่างไปเพราะท่านโดนเด้เดี๋ยวมันก็ลงไปจังซี่
โอ้
เนี่ย
เออ
ไปจังซี่
ไม่ใช่คนเฒ่านะพ่อแหวงอ่ะ
<laughs>
พ่อใหญ่
ขัด
มันต้องออก
แหวงบ่แม่น
มืออะไร
มาขึ้นมาทางนี้ฮะ
ผู้เฒ่าเด้อ
ขัดมือละงัง
พ่อใหญ่แหวงบ่แม่นผู้เฒ่าแม่นบ่
เถาเถาแล้ว
อ้าวว่าไงหมีมาตรวจงาน
เดี๋ยวเอ
คนอยู่ไห่นเขาอยู่นั่น
อช่างครับ
สิงโตผสมปูนไหม
ผมไม่ปิด
กว่าจะเป็นช่างต้องผสมปูนอยู่ปีหนึ่งเหมือนตาพรไง อ๋อนี่เป็นการปูผนัง ที่บอกว่าทำยากนะคะ
มันไหลลงมาเองเนาะ ค่ะเป็นงานไฟนะคะ ต้องห้องน้ำที่ได้ก่อน อาบไม่ต้องอาบก็ได้นะคะ